สวัสดีทุกท่าน เดี๋ยววันนี้ก็จะเตรียม ไปกินข้าวที่โน่นนะท่านตอนเช้านะฮะ ก็จะได้ไปแต่เช้าเลยนะวันนี้ อาบน้ำเสร็จก็ไปเลยนะท่าน เออ เพราะว่าเดี๋ยวจะไปตีแบบเพิ่มเติมนะท่าน จะไปตีแบบเพิ่มเติมนะครับ จะไปตีแบบตรงบริเวณหน้าห้องน้ำนะท่าน เอาไว้ เผื่อเผื่อเผื่อปูนมันเหลือ นี่ก็ที่ปาดปูนนะ โอเค ไม่มีขยับ เดี๋ยวก็จะเอา เครื่องขัดไปนะท่านวันนี้ เอาเครื่องขัดไปด้วย เครื่องขัดปูนไป นี่ห้องเก็บของเป็นไงทุกท่าน ดูเป็นระเบียบใช่ไหมถ้าไม่มีชั้นวางของนี่โอ้โห ว่างเลยเกละกะพี่น้องเอ้ย คือสิบได้เห็นทรงนี่หรอก เก็บของนี่ก็ โชคดีที่มีชั้นวางของ เดี๋ยวดูใบมันก่อน ใบมันยังหนาอยู่ไหม โอ้ยังหนาอยู่ท่านยังได้อยู่ อ่ะ เอาสายไฟไปด้วยเนาะวันนี้ เดี๋ยวเอาสายไฟเล็กไป สายไฟอยู่หน้าบ้าน สายไฟเล็กไป ไปขัดปูน ไปเรียบร้อย เอ็มร้อยเตรียมให้ครบ ท่านเอ็มร้อยไม่รู้ว่า เอาไปเมื่อวานเหลือเท่าไหร่ โอ้เหลืออยู่ อย่างละสองขวด เอ็มร้อยที่ผู้ใหญ่ใจะดีซื้อไปเราก็จะทยอยเอาไป วันละนิดนะท่านไม่ได้เอาไปหมดนะ เอาไปเท่าที่จำเป็น นะครับ นะอันนี้ก็ ว่าเอ็มร้อยไม่มีไปกินหลายดอกพี่น้องเต็มที่ก็ไม่เกินวันละสองขวดหรอก จะกินหลายกว่านี้เลยนอนบ่หลับ โอ้ยังเย็นอยู่เลยนี่ ใส่น้ำแข็งเมื่อวาน เดี๋ยวเทเปลี่ยนน้ำก่อน เดี๋ยวเอา เอ็มร้อยไปเพิ่มเผื่อมีคนมาช่วยเยอะวันนี้ แต่จริงๆนี่สามคนเอาอยู่นะท่าน ปูนสี่คิวครึ่งนี่ สามคนนี่คือเหลือๆ แต่ถ้าใครมาช่วยเพิ่มเติมก็ถือว่าเป็นน้ำใจนะก็ถือว่ากำลังเราแบบเหลือๆสบายชิวๆไป อันนี้เอาไปเผื่อเฉยๆน้ำสั้นไม่ได้ว่ากินหมดหรือไม่อะไรนะ เอาไปเผื่อ สี่ห้าขวด คงจะไม่มีคนเยอะขนาดนั้นหรอก อ่ะมาดูทุกท่าน นี่ เต็มพิกัดนะ โอเค เครื่องดื่มเราพร้อมนะท่านเต็มกระติก ไป เครื่องดื่มเราพร้อมแล้ว ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะ ที่เมตตา นะครับ ทีมงานเราก็มีเครื่องดื่มกระชุ่มกระชวย ทั้งวันพี่น้องเอ้ย กินหลายไม่ได้นะตาข้าง เต็มที่ก็ไม่เกินสองขวด ตอนเช้าหนึ่งตอนบ่ายหนึ่ง นะต่อคนนะ ถ้ากินหลายกว่านั้นก็แล้วแต่เขา นอนบ่หลับก็จะติกันได้ เออ ไม่ต้องเฮาไม่ต้องเฮามานะเจเจยศ อ่าโทษ อ่ะเตรียมตัวพร้อมนะท่านเดี๋ยวอาบน้ำอาบท่านะก็จะไปเลย มีอะไรที่ลืมอีกไหม เดี๋ยวจะไปตีแบบนะ เอ่อเบื้องต้นนี่จะไปตีแบบนะท่าน ยังไงก็ฝากไว้ที่นี้สวัสดีครับ